มากเลย วาดตาได้คมเหมือนตาจริงโอ้วาดปีกาให้เท่ากันมึงคือพระเจ้าเพื่อน
เฮ้ยผมมีเงินนะผมต้องการสินค้าของคุณนะ
อ๋อได้เลยเดี๋ยวฉันจะเอาชาเขียวมาแลกกับคุณนะ
ได้เลยขอบคุณครับ
นี่ค่ะชาเขียว
เฮ้ยนั่นมันอะไรอ่ะหยุดได้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจชิบหายแล้วเขียวๆแบบนี้ใช่เลย
4สุดยอดมนุษย์ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก The Flash Quicksilver คือใครและสุดท้ายยายสปีด
กูว่ายายสปีดเร็วสุดแล้ว
คนที่แอบชอบ
ฉันน่ะชอบคนหน้าเด็กมากๆเลยอะแก
ผมทำการทาหน้าวาดหน้านิดนึงแล้วก็ก้มต่ำใส่เสื้อเข้าไปกูหน้าเด็กแล้ว
มันไม่ใช่หน้าเด็กแบบนั้นเพื่อนกูนึกว่าครูไพบูลย์ใส่บาตรตอนเช้าตอนช่วงโควิดแม้แต่พักก็ไม่น่าไว้วางใจห่างกันสักพักนะหลวงพี่
คุณเป็นเพชรผมเป็นถ่านเราต่างก็เป็นคาร์บอนเหมือนกันแต่คุณค่าเราต่างกันเหลือเกินอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ไม่ได้กล่าวแล้วในรูปก็ไม่ใช่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์แล้วมึงจะพูดขึ้นมาทำเพื่อเหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือคณิตธรรมดายังมีคณิตเพิ่มเติมและเหนือคณิตเพิ่มเติมยังมีอังกฤษเพิ่มเติมอังกฤษเพื่อการศึกษาและอังกฤษพื้นฐานผมถูกผีเข้าฝันแล้วผีกำลังจะทำให้ผมกลัว
เฮ้เสร็จกูได้เด็กโปรก
แต่ผมชูนิ้วกลางใส่แล้วถือพลั่วสนามวิ่งเข้าไปหาผีเพื่อจะฟาดมันชิบหายแล้วกูผมที่บอกตัวเองว่าจะออกกำลังกาย
มาเริ่มเลย1 2สุดท้ายกูก็หลับอยู่ดี
มนุษย์ค้นพบแบคทีเรียในปี 1676 แบคทีเรียที่รู้ว่าในที่สุดก็มีสิ่งมีชีวิตเห็นมันหลังจากที่ผ่านมา 4,000 ล้านปี
Surprise, motherfucker.
ฮือฮางูจงอางเข้าบ้าน3ตัวรวดเชื่อมาให้โชคความรู้สึกของงูจงอาง
กูแค่เข้ามาหลบในบ้านมึงเฉยๆอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับโชคอะไรของมึงเลยนี่คือชุดทองใน Minecraft ในชีวิตจริง กูคือพระพุทธรูปเวอร์ชั่นเคลื่อนที่ได้ไงเวน
นี่คือวิธีลดแคลอรี่จากอาหารที่ไวที่สุดจากแบบนี้กลายเป็นแบบนี้
ไม่ต้องแดกแค่นี้ก็ลดแคลอรี่ได้ละ
ร้อนๆแบบนี้ต้องไอติมรสหนังหมา <laughs> ไอติมวานิลาโอริโอกลายเป็นไอติมรสหนังหมา <laughs> บุ้ยโบขอกินด้วยโบ
นั่นเพื่อนนายนะโบเราชอบเธอนะ
แต่เราไปแค่เพื่อนกันนะ
กูไม่สน
เมื่อคุณไม่ได้โหลดทรัพยากรภายในเกมฮีโร่ภายในเกม
แม้จะเติม skin แพงแค่ไหนทุกตัวก็จะเหลี่ยมเหมือนกันหมด
ผมพยายามร้องเพลงยังโอมแต่ไม่มี auto-tune ผมได้ใช้สิ่งนี้ มันเป็นแอคโคธรรมชาติและ auto-tune ธรรมชาติครับเมื่อตอนเด็กๆผมนั่งกินแตงโมอยู่